สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยว พามาดูนี่หน้างานนะครับเทคอนกรีตนะครับตอนนี้ก็ไล่เทแล้วนะครับเทไปก็มาใกล้เสร็จเทมาได้ประมาณ80 เมตรได้นะครับ ระยะทางนะ210 เมตร แต่ผูกเหล็กไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผูกเหล็กเนี่ยครับช่วง ทุกคนจะไม่รู้นะคอนกรีตเนี่ยมันจะมีการให้ตัวได้นะเวลาแบบช่วงระยะหนึ่งอะ ทุก10 เมตรนะครับมันจะต้องมีการเสริมเหล็กใช่ไหมครับ เสริมเหล็กนะครับเพื่อให้มันยืดหยุ่นได้นะครับในการที่มันจะแบบหดตัวมันจะแบบยุบมีการยุบตัวเรื่อยเงี้ย มันจะไม่แตกนะครับ ตามแบบมาตรฐานก็นี่เลยเป็นเหล็กโครงสร้างนะครับ ตามแบบนะครับก็จะมีโครงสร้างตามแบบมาตรฐาน ก็จะต้องมี เนี่ยตามแบบนี้หน้า25 เซนนะครับแต่แบบนี้มา30 เซนนะครับเราเทแค่25 เซนนะครับ เนี่ยทุกๆ10 เมตรนะครับก็จะต้องมีตัว ทำแบบซอฟต์ให้มัน กันแบบมันกันยุบนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับพี่ท่านใดนะครับที่ต้องการทำถนนคอนกรีตนะครับถนนยางมะตอยถนนเข้าบ้านเข้าสวนนะครับก็ลองติดต่อมาที่ NIC ครับ NIC ยินดีให้บริการนะครับผมตั้งแต่ งานบ้านงานสวนครบจบนะครับเราให้บริการโดยทีมงานมืออาชีพนะครับผมจะเป็นคนประสานงานคอยจัดการให้กับ ทุกท่านนะครับโดยที่ มีมืออาชีพนะครับมาคอยทำงานให้เรา นะครับเราจะได้งานที่ แมลงเข้าตาเฮ้ยคุณเข้าตา เราจะได้งานที่มีคุณภาพนะครับงานที่ ได้มาตรฐานนะครับการผลิต นะครับผมก็ฝากไว้นะครับผมก็ฝากสวัสดีครับ
เทถนนนะครับเทลานโกดังลานเก็บของ พื้นที่ลานจอดรถนะครับหรือทำ ลาน ที่เป็นลานอเนกประสงค์นะครับผม เรายินดีให้บริการนะครับตั้งแต่เริ่มการปรับเตรียมพื้นที่นะครับการเตรียม ถม ปรับเตรียมพื้นที่เพื่อจะทำการเทคอนกรีตนะครับเทคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับตั้งแต่5 นิ้ว 10 นิ้วขึ้นไปนะครับจนถึงงานมาตรฐานระดับ ช่างโยธานะครับของกรมทางหลวงนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานอีกผลงานนะครับของทีมของเรานะครับผมก็ฝากไว้พิจารณาด้วยครับสวัสดีครับ
กรีตนะครับช่วงมันขยายตัวนะครับ เห็นไหมมันจะมีโฟมอยู่ใช่ไหมครับ เป็นโฟมต่อเพื่อมันจะขยื่นขยายได้นะครับมันจะให้ตัวได้นั่นเอง นะครับ